ก็จบกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆกับคลิป Unbox นะคะ แล้วก็เป็นการ mini review คร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับตัวกล้องแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งที่เน้นชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรนะคะ ในตัวน้อง iPhone14 promax เครื่องนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้จริงๆตั้งใจจะทำแบบว่ามานั่งคุยนั่งเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าเราวันนั้นติดโควิดซะก่อนนะทุกคนก็เลยจะเป็นการแบบว่าเป็นพิมพ์ข้อความอธิบายแล้วกันเนาะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเป็นคลิปอีก EP หนึ่งนะคะ ที่ทำออกมาของน้อง iPhone 14 ที่จะเป็นแบบว่าใช้ตัวน้องนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ ตลอดคลิปเลยก็จะให้เพื่อนๆได้ดูภาพดูวิดีโอกันเนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ ส่วนถ้าคนที่ไม่ชอบนะคะ ก็กด dislike ได้เลยนะคะ เน้นจะได้รู้แล้วก็นำมาปรับปรุงวิดีโอให้ดีขึ้นเนาะ คลิปนี้เน้นต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยเนาะ บ๊ายบาย